ครับเบิ่งบรรยากาศตอนแลงครับ ตอนค่ำๆพี่น้องกำลังลงมาย่างจับจ่ายซื้อ ผักสดอาหารสดครับ กำลังลงมาครับ พี่น้องก็เบิ่ง นำกันไปเรื่อยๆครับ ภาพรวมก็กำลังย่าง ย่างเขาเจ้าก็ย่างหาสิ่งที่อยากได้ครับผม ตามตลาด ครับประมาณนี้ครับ นี่คือนัดบ้านม่วงไข่ครับ หน้าโรงเรียนบ้านม่วงไข่เฮา เบิ่งภาพรวมไปนำกันครับผมก็ได้นั่งอยู่ แผง ของนาทีครับของแม่ใหญ่แบะ บ่ได้เคลื่อนที่ไปไสครับก็ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับมี ข้าวน้ำหอมก็มี หลายๆอย่างครับ ครบวงจรวงจรเลยอยู่ นัดบ้านม่วงไข่เฮา เสียเทศ สิบบาทประมาณนี้ครับ ครับประมาณนี้ พี่น้องก็เบิ่งภาพรวมไปนำกันครับ ครับเรียกเลยครับ ลูกค้าเพิ่นกำลังเข้าครับผม กำลังเข้าเรียก ประมาณนี้พี่น้อง นี่คือ นัด บ้านม่วงไข่ครับตามวิถีชีวิตของ ภาคอีสานเฮาจับจ่าย ใช้สอย ซื้อกับข้าวกับปลา ผักสดอาหารสด
หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็ยี่สิบบาทบ่บ่เด้นี่เด้
กุ้งไก่ ครับยี่สิบบาทครับ เรียกเลย ยี่สิบบาทครับ ประมาณนี้ครับ พี่น้องก็เบิ่งนำกันไป
ซื้อไปตืมเด้
กาดขาวผักกาดกะหล่ำบวบ ผักหอมรวมบ่รวมมีครับพริกแดง พริกหยวก ครับประมาณนี้ใกล้เบิดแล้วครับพริกหยวกอะ เบิดแล้วยังบ่กี่จานครับ มันก็เริ่มย่างลงมาเรื่อยๆครับย่างขึ้นย่างออกย่าง บ่เหงาครับมื้อนี้ มานัด บ้านม่วงไข่หน้าโรงเรียนเฮา พี่น้องเราก็ย่างเป็นหมู่ไปเรื่อยๆย่างเลือก ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่คือวิถีชีวิต บ้านเฮา ภาคอีสาน ทำมาหากินครับ เลิกจากงานมาก็มาซื้อ เลิกจากหน้านามาก็มาซื้อคือกันครับผู้ทำนา ประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นก็เข้าซื้อจับจ่ายซื้อเลือกผักสด ประมาณนี้ นี่คือแผงของนาทีครับ พริกแดง พริกหยวก มะนาวมีครับ นี่คือแผงของแม่ใหญ่แหวะ ขายไปเรื่อยๆครับ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆ ประมาณนี้พี่น้อง
ขายดี
ขายดีครับแม่ใหญ่แหวะว่าขายดีมื้อนี้ อากาศก็ดี
อาจารย์ขายดีคักแท้
ครับครับครับประมาณนี้ครับ เงินมัน <laughs>
สามถุงค่ะสามถ้วยค่ะ
ประมาณนี้พี่น้อง <laughs>
วันจันทร์
ครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ มาเบิ่งนัดบ้านหนองไข่เฮา เบิ่งไปนำกันครับวิถีชีวิต
มัน
บ้านเฮา วิถีชีวิตของภาคอีสาน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวนี้
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เป็นคือกันนี่แหละครับ พี่น้องทั้งคุณก็
โอ้ยพวกเราไหลสด
คือกันครับผม <laughs> ไล่ไปเรื่อยๆครับ
พวกเราดู
อืม
ไป
<laughs> <laughs>
ชอบกินแน่